คำถามมีอยู่ว่านะพี่น้องบอกว่าคนที่เขาขายของสิ่งหนึ่ง ผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าอาจารย์เนี่ยขาย นาฬิกาให้ผมเรือนเนี่ย
อ่า
แต่ว่าอาจารย์มีข้อแม้ว่านายยิมถ้าเกิดว่าจะเอานาฬิกาเนี่ยไปขาย อย่าไปขายคนอื่นนะ
อืม
ต้องเอากลับมาขายอาจารย์
อืม
การตั้งเงื่อนไขในลักษณะแบบนี้ได้ไหม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิ อัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัด คือ ถ้าดูตามกฎ เขาเรียกว่ากฎของการตั้งเงื่อนไข ในการซื้อขายเนี่ย
ครับ
มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า อิซัชตะรอตะมาอยู่นาฟีมุกตอดัลบัย นะ เมื่อตั้งเงื่อนไข ในสิ่งที่มันค้านกับ
อืม
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ในการซื้อขาย
ครับ
มันไปค้านกันกับสิ่งที่มันเป็นหลักเกณฑ์ในการซื้อขายหรือเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายเนี่ย เขาบอกว่า ไอ้เงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นบาติน เป็นโมฆะ
อืม
คือหมายความว่าไงหมายความว่าประโยชน์ของการซื้อขายเนี่ยคือ ผู้ซื้อสามารถที่จะตสรุปสามารถที่จะดำเนินการในสินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ
อืม ครอบครองอยู่อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะไปให้คนอื่นจะไปขาย
ครับ
คือกรณีอย่างนี้เนี่ยบอกว่าคุณขายใครไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดคุณจะขายคุณต้องขายฉันเนี่ยแปลว่า ไม่มีสิทธิ์ให้ก็ยังไม่ได้เลย
เพราะว่าผมต้องขายคืนอาจารย์เนี่ย20,000แต่ว่ามีคนมาให้ผมอ่ะ30,000ถ้าอย่างเงี้ยมันประโยชน์มันไม่ได้อยู่ที่เราที่ครอบครอง
มันฮุริยะในการตัสรุปแปลว่าอิส
อืม
รภาพในการจัดการในทรัพย์สินที่เป็นของเราเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถดำเนินการได้
ครับ
อันเนี้ยหลักเดิมมันเป็นอย่างนี้ก่อนนายอิมให้เข้าใจว่าหลักเดิมเนี่ยแปลว่าการตั้งเงื่อนไข
ครับ
ในการซื้อขาย
อืม
ในสิ่งที่มันขัดกับเจตนารมณ์ของหลักการในเรื่องของการซื้อขายเนี่ย กรณีอย่างนี้ถือว่าเงื่อนไขนั้นเป็นโมฆะ
อืมอันนี้อยู่ในกฎของการซื้อขาย
ถูกต้องเพราะว่า ผู้ที่ซื้อเขาต้องมีกรรมสิทธิ์ครอบครอง
อืม
และเขาต้องสามารถการที่มีกรรมสิทธิ์ครอบครองในที่นี้คือเขาสามารถจัดการเขาเรียกต่อสรุปการดำเนินการในสินค้าของเขาได้เขาจะไปให้ในกอเขาจะไปขายในขอ
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต
ครับ
แต่เราไปตีวงว่าให้ไม่ได้นะขายใครก็ไม่ได้ต้องขายฉันเนี่ย
อืม
มันแปลว่าไปฝืนสิ่งที่เป็นเป้าหมายของการซื้อขาย
ครับ
โดยหลักเดิมถือว่าไม่อนุญาตเลย
อืม
อันนี้โดยแล้วที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ในประเด็นเนี้ย มันมีมุมมองของปราชญ์ที่กระจายที่แตกออกเป็น3ประเด็นเลยนะที่บอกว่า
อืม
ท่านจะขายใครนะ จะต้องมาขายฉันอย่างเดียวถ้าต้องการจะขายแต่ถ้าไม่ขายก็เก็บเอาไว้
ครับ
เป็นกรรมสิทธิ์ไปเลยแต่ถ้าจะขายห้ามขายคนอื่น
อืม
เขาบอกอันเนี้ยปราชญ์คีลาฟกันหลายประเด็นมาก พอสรุปอย่างนี้ เป็นประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นที่หนึ่งการตั้งเงื่อนไขเหล่านี้ แบบเนี้ย
ครับ
มันเป็นบุตลานุลบัยวะชัร ถือเป็นโมฆะทั้ง สิ่งที่เป็นการซื้อขายและเงื่อนไข
อืมข้อตกลง
แปลว่า ข้อตกลงดังกล่าวนี้ ไร้ผล ซื้อขายก็ไม่ซ้อเงื่อนไขก็ใช้ไม่ได้
อืม
อันนี้มัซฮับอบูฮานีฟะห์อิหม่ามมาลิกชาฟีอีและรายงานหนึ่งมา รีวายะห์หนึ่งจากมัซฮับอิหม่ามอะห์มัด
อืม
อันที่หนึ่งบอกไม่ได้เลย อันที่สอง บอกว่าบุตลานุชัรดูนัลบัย ข้อตกลงดังกล่าวเป็นโมฆะแต่การซื้อขายถือว่าใช้ได้
อืม
ซื้อขายได้แต่นอีไม่จำเป็นต้องปฏิบัติ
อ่าอ่า อ๋อ
ซ้อการซื้อขาย
อ่าอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจ
แต่เงื่อนไขที่ตั้งเป็นโมฆะ
ข้อตกลงเป็นโมฆะอ่า
เข้าใจยังแต่ว่าซ้ออัก
ครับการซื้อขายถือว่าใช้ได้
ใช้ได้แต่ว่าไอ้เงื่อนไขนี้เป็นโมฆะ
ครับ
นะใช้ไม่ได้ กรณีอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นทัศนะที่เป็นมัชฮูรของมัซฮับฮานาบิละห์
อืม
คือของอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็หนึ่งในทัศนะของมาลิกีแล้วก็เป็นหนึ่งในทัศนะของมัซฮับชาฟีอี
อืม
ส่วนทัศนะที่สามน่าสนใจ
ครับ
เซียฮะตุลบัยวะชัรยะมีอัน
อืม
แปลว่าใช้ได้ทั้งการขายและเงื่อนไขทั้งหมดเลย
ครับ
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกริวายะห์หนึ่งของอิหม่ามอะห์มัดแปลว่าอิหม่ามอะห์มัดมีสองแนวทาง
อืมอืมอืม
ที่น่าสนใจคือ อิคตารฮาชัยคุลอิสลามตัยมียะห์
อืม
วะอิบนุกัยยิม ทัศนะเนี่ยเป็นทัศนะที่อิบนุตัยมียะห์และอิบนุกัยยิม ได้ให้น้ำหนักว่าใช้ได้
อืม
แต่ ท่าน ได้บอกในลักษณะที่เป็นอธิบายว่าแต่มันมีรายละเอียดเพิ่มเติม มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขดังกล่าวนี้ มันเกิดมัสลาฮะห์
อืม
มันเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งตัวผู้ขาย และ ตัวผู้ซื้อ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย การที่มีคำอธิบายอย่างเนี้ย ที่มันเป็นมัสลาฮะห์ ไม่ใช่ตั้งเงื่อนไข เพื่อ ทำให้เกิดความยากลำบากต่อผู้ซื้อในการที่จะไม่ได้รับประโยชน์ทั้งหมด
อืม
แต่เป็นการตั้งเงื่อนไขเพื่อประโยชน์ของผู้ซื้อเป็นหลัก
ของทั้งคู่
กรณีอย่างนี้เนี่ยอิบนุตัยมียะห์แล้วก็เชคซอเลห์ อุซัยมีนบอกว่าอนุญาตเช่
อืม
น นายอีมเนี่ยอยากมีรถ
ครับ
แต่ว่า ถ้าเกิดนายอีมมีรถเมื่อไหร่หรือมีของที่มีค่าเมื่อไหร่เนี่ย จะใจอ่อนใครขอซื้อขายหมด
อืม
ขายปุ๊บผมก็จะมีเหมือนเดิม
ครับ
ผมก็เห็นว่า สิ่งจำเป็นเนี่ย มันคือรถนะ
อืม
แต่ถ้าจะขายไปแล้วแล้วขายราคาถูกด้วย
ครับ
ทีนี้ ถ้าขายราคาถูกไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ตั้งเงื่อนไขอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะขายรถอีก
ครับ
อาจจะมีคนให้ราคามากกว่าก็จะเอาตังค์ไปยกตัวอย่างนะ
อืมอืม
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย ผมขายรถคุณนะ แต่มีเงื่อนไขว่าคุณห้ามขายใคร
อืม
แล้วถ้าจะขายต้องมาขายผม
ครับ
การตั้งเงื่อนไขอย่างนี้ เพื่อที่จะระงับ การที่จะไม่ได้รับประโยชน์จาก รถที่ซื้อไป
ครับ
อันเนี้ยเชคซอลาเซมินบอกว่าไอ้เงื่อนไขแบบเนี้ย เป็นที่อนุญาต
อืม
เพราะมันจะเป็นประโยชน์
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ขายอยู่
ไม่งั้นมันก็
ใจอ่อนใครมาก็
ถูกต้องมันไม่ได้ไปมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
มันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยตั้งเงื่อนไขซะว่าเฮ้ยคุณขายใครไม่ได้
อืม
นะ กรณีอย่างนี้เนี่ย เพื่อที่จะเป็นการ ยุติสิ่งที่มันจะก่อให้เกิด
เหมือนเป็นการช่วยอ่ะ
ปัญหา จริงๆแล้วเนี่ย
เป็นการช่วย
คือจริงๆแล้วจะมีแกมองในมิติที่บอกว่าไอ้คนที่ตั้งเงื่อนไขอย่างเนี้ยถ้าเจตนาในการที่จะทำให้เกิดความยากลำบากแน่นอนผู้ซื้อไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้อใช่
โดยพื้นฐานอะจริงป่ะ
ใช่
แต่ว่าไอ้เงื่อนไขเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นประโยชน์อ้าวสมมติยกตัวอย่าง ไปเห็นครอบครัวกำพร้า
ครับ
แน่นอนครอบครัวกำพร้านี่เศรษฐกิจฝืดเคืองอยู่แล้วนะ เขาก็บอกว่า เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืม
เขาจะได้เอาไปทำเป็นรถพ่วงขายของ มอเตอร์ไซค์มันไปง่ายเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นรถพ่วงขายผักเลยแต่อะไร10 บาท20 บาทแล้วก็ไปขาย ถ้าจะไปซื้อเงินสดหรือไปซื้อรถคันใหม่มันก็แพงก็ไม่มีตังค์
ใช่
ไอ้เราก็เห็นก็สงสัยไอ้คันจะให้ ก็ดูเดี๋ยวจะไม่มีประโยชน์
ครับ
ก็บอกว่าไอ้ขายแล้วกันแต่ว่าซื้อไปแล้วห้ามไปขายใครนะ
อืม
ตั้งเงื่อนไข แน่นอนขายก็ไม่ได้ราคาแพง ที่ตั้งไว้อย่างนี้เพราะว่ารู้ว่านิสัยของ คนเนี้ย
อืม
ถ้ามีของมีค่าเนี่ยเดี๋ยวก็ไปขายอีก
เป็นประโยชน์กับเขาแหละ
ถูกต้องแกบอกถ้ากรณีแบบนี้อนุญาต
อืม หรือไม่บางคนที่อาจารย์บอกเนี่ยไปค้าขายพอ ซื้อมาในราคาถูกนี่พอขายไปไม่ดีนู่นเอารถไปขายซะเลย
ถูกต้อง
จะ ได้มีทุนมา
นี่ไง
เจ้าของก็เลยตั้งเงื่อนไขว่าถ้า
ต้อง
จะได้ช่วยในการบริหารด้วย
จะได้ช่วยไปด้วยเพราะอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนี่ยไอการไปขายมันอิสระไง
ใช่
อันเนี้ยลักษณะของตัยมียะห์ของเชค ของท่านเชคซอลไลไซมีนเนี่ยแกบอกว่าไอ้ตรงที่บอกอนุญาตมีรายละเอียด
อนุญาต อืม
ถ้ามันเป็นการตั้งเงื่อนไขเพื่อที่จะ ทำให้ผู้ซื้อได้รับความยากลำบากหรือว่า เป็นสิ่งที่เสียเปรียบ
ครับ
ไม่อนุญาต
อืม
เพราะไม่ได้เกิดมัสลาฮะห์
ครับ
มันเป็นมัฟซะดะห์
อืมใช่
เข้าใจนะ อันนี้ต้องเข้าไปสู่หลักเดิมก่อนนะว่าหลักเดิมเนี่ยกฎเกณฑ์ใดก็ตั้งขึ้นก็ตามที่ตั้งขึ้นมาแล้วมันไปค้านกับสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของการซื้อขายหรือเจตนารมณ์การซื้อขายเนี่ยหลักเกณฑ์นั้นถือว่าเป็นโมฆะอันนี้หลักเดิมก่อน
อืมอืม
แต่มันมีตัฟซีรมันมีรายละเอียดมาว่าถ้าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อ
ครับ
เป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อหรือต่อผู้ที่ได้มีข้อตกลงร่วมกัน ในกรณีอย่างนี้เนี่ยถือว่าอนุญาตเพราะเป็นการช่วยเหลือ
อืม
เพราะเป็นการช่วยเหลือ นั่นแปลว่าผู้ซื้อเองก็รู้ว่าถ้าเกิดคุณต้องซื้อแพงด้วยแล้วคุณจะต้องมาอยู่ในเงื่อนไขเขาเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ซื้อหรอกคุณก็ไปซื้อที่อื่นนี่
ไม่ซื้อหรอก แพงด้วยตั้งเงื่อนไขด้วยไปหาซื้อที่อื่นดีกว่า
เข้าใจใช่ไหมแต่ที่จะต้องซื้อเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง
อืม
สิ่งนั้นมันน่าซื้อราคาไม่แพง
อืม
สองเงื่อนไขเป็นประโยชน์กับตัวเรา
ครับ
เป็นประโยชน์กับตัวเรา ซึ่งแน่นอนบางทีเขาสามารถที่จะบอกเอ้ยฉันจะซื้อคืนในราคาที่ขายคุณเลยนะ
อืม
เพราะอย่างน้อยเพื่อเป็นประโยชน์
ใช่
ในกรณีที่ จะอะไรจะได้รับผลแต่ว่าไอ้กรณีนี้ต้องเข้าใจนะมันต้องระวังนะมันไม่อยู่ในหมวดทองเงินประเภทนั้นนะ
อ่าอ่า ใช่ใช่
ต้องไม่ใช่เพราะตรงนั้นนะมันจะมีความแตกต่างของช่วงเวลา ยิ่งทองเนี่ยบางทีราคามันขึ้นมันลง
ราคา อืมใช่
ไอ้ตั้งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยต้องไม่ได้
ครับ
นะต้องระวังเรื่องนี้นะสมมุติว่าไปตั้งเงื่อนไขทีแรกว่าเอ้ยคุณซื้อทองฉันไปแล้วคุณจะต้อง เอามาขายคืนฉันในราคาเท่าเดิม
ตอนซื้ออะนะ
อันนี้ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขทีแรกเลยเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้อืม
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นทีหลัง คือเวลาผ่านไปแล้วแล้วอยู่ๆมาเอ้ยอยากจะขายคืน นะก็ตกลงกันในราคาจะตกลงราคาซื้อมากกว่าราคามากกว่าตอนซื้อหรือน้อยกว่าตอนซื้อเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นกฎเกณฑ์ที่ผูกพันตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไร ครับ ในราคาเดิมเงี้ยไม่ได้
นะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นเหตุที่จะนำไปสู่
อันเนี้ยมันจะไป
ริบาละ
เขาเรียกว่าเป็นรีบาแล้วก็ขัดต่อบทบัญญัติ
ถูกต้อง
มันก็จะไปตามกฎที่อาจารย์ได้บอกไว้ตอน
ถูกต้องถูกต้องนั้นให้เข้าใจตรงนี้ว่าคือหลักเดิมมันเป็นอย่างนี้เพราะที่ผมบอกไงว่าไอการซื้อขายเนี่ย
ต้นด้วย อืม ครับ
การตั้งเงื่อนไขในการที่ซื้อขายเดี๋ยวมีเวลาจะอธิบายให้ฟัง
อืม
หนึ่ง ซีกหนึ่งคือเงื่อนไขนั้นเป็นที่อนุญาตด้วยหลักการ
ครับ
อันที่สองเงื่อนไขนั้นไม่อนุญาต
อืม
ผมยกตัวอย่างเงื่อนไขที่อนุญาตนิดเดียว ตะกี้อันที่หนึ่งแล้วอันที่สองเช่นผมบอกว่า นายอิม ผมขอซื้อรถคุณหน่อยนะ
ครับ
แต่มีเงื่อนไขว่า คุณจะต้อง พาผมเนี่ย หรือคุณจะต้องพาผมเนี่ย ไปเชียงใหม่หน่อยครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจะไปธุระด้วยแต่รถคันนี้จะขาย
ครับ
ไอ้แบบเนี้ยไม่เป็นไร อันเนี้ยคือเป็นเงื่อนไขที่มันทำกันได้
อืม
อันนี้ยกตัวอย่าง
ครับ
เพราะว่าในศาสนามันจะมีกฎมันเลย ในกรณีที่การตั้งเงื่อนไขในการซื้อขายเนี่ยมันมีซีกที่อนุญาต
อืม
และซีกที่ไม่อนุญาตซึ่งมันมีรายละเอียด1 2 3 4 5ไม่มีเวลาจะอธิบายตอนนี้แต่แค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าไอ้แบบเนี้ย
ครับ
นะครับมันเป็นที่อนุญาตนะครับ ผมซื้อ เสื้อคุณตัวนี้แต่มีเงื่อนไขคือตัดปลายให้หน่อยเพราะ
อืม
มันยาวเกินไป
มันยาวเกิน
แขนมันยาวไปตัดให้หน่อย
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็น <chuckles> มันดำเนินการได้
เข้าใจไหมมันเป็นเงื่อนไขที่สามารถปฏิบัติได้มันไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ อืมอืม ครับ